มา Walgreens กันนะคะทุกคน พอดี
And
มาซื้อที่แปะหลัง ปวดหลังมากๆ ก็เลยมาซื้อที่แปะหลัง พอดีพี่ทิพย์แนะนำที่แปะหลังนะคะ ก็เลยมาซื้อ ฝนก็จะตก What you got? Can you show me? Can I see? Ooh, ooh, gum.
Pink.
Good.
Pink.
That's the spicy or not?
No, I like it.
Oh, you don't like it. Fine. You don't like it. Oh, something like this. Something like this. Can have the Walgreens brand.
This is the Walgreens brand right here.
How much that?
Why?
$8?
Buy one, get one off for 50. Get one for 50%. How many? How many? Three patches in each one.
3 packs. If you buy one, you get 150% off.
50% off. Half price. Get one half price.
So,
The next one half price.
My dummy, mommy, my dummy was
It's mean yes, okay.
My dummy.
It's have three, right?
Yeah, you get one. You want. You want to get one?
Get one.
Get one.
Get one or two.
Daddy, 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 daddy.
I'll take this back. You decide.
Mommy, my dummy.
Yeah. Oh, you got me. You got your gummy, right? Got your gummy.
Yummy.
Yummy, yummy. Okay, we go pay. ร้านขายยาในอเมริกาก็จะเป็นชื่อ Walgreens นะทุกคน หรือไม่งั้นก็ Walmart เนาะ แต่ Walmart จะมีไม่เยอะเท่า Walgreens ถ้าใครเป็นสมาชิกของ Walgreens นะคะ ถ้าเขามีส่วนลดเนาะ มีโปรโมชั่นส่วนลดนะคะ เราก็จะได้ในส่วนลดตรงนั้น แต่ถ้าว่าเราไม่ได้เป็นสมาชิกของเขาเนาะ ถึงจะมีส่วนลดสำหรับเฉพาะที่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะคะ ถ้าเราไม่เป็นสมาชิกเนาะ เราก็ได้ในราคาเต็ม อันนี้เราก็ได้ในราคาส่วนลดนะคะ นะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้มา เมลิน่าก็ได้อะไรนะ ลูกอมยิ้มนะคะ นางมีแต่อมยิ้มเนาะ เด็กอารมณ์ดีค่ะ อมยิ้ม ฟันผุ <laughs> ส่งเสริมให้ลูกฟันผุ เนี่ยค่ะ
There's the rain.
ฝนก็ตกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ครึ่งราคานะคะ ได้นี้มาเนาะ ถ้าเราซื้อสอง เราก็จะได้แค่จ่ายแค่3เหรียญ แต่ถ้าเราซื้อถุงเดียวเราจ่าย2เหรียญ29เซนต์ ก็เลยซื้อมาสอง ตัว กล้วยนี้อร่อยนะ แต่แล้วแต่คนชอบด้วยนะ มันแข็งเนาะ แล้วแต่คนชอบด้วย แต่สำหรับเราเราว่าอร่อยนะ ดูดๆอมๆ <laughs> กัดแข็งไม่ค่อยได้ แต่ว่ามันอร่อยนะ เราก็ดูดๆอมๆเอานะคะทุกคน ให้มันละลายในปาก เนี่ยค่ะ